เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA XSR นะครับผม 155cc นะ คันนี้ปี 2022 นะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆเลยนะฮะนะ ชุดสีนะเป็นออกสีเขียวเทานะฮะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย เครื่องยนต์ 155cc ระบบหัวฉีดนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผม คันนี้รถรูปทรงเดิมๆเลยนะไฟหน้า LED นะครับผม ดอกยางหน้าหลังทางร้านเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ สวยๆ แน่นๆ เลยนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆ อยู่เลย เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้า ร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะโซ่สเตอร์สะอาดกริบท้ายเดิมมาให้ครบนะ ระบบไฟติดครบนะฮะ สวยๆ รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะครับลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะเจ้าคันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่ 35,000 โลนะครับผมนะ เรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะ บิดติดมือสุดๆไปเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้านะ ขายอยู่ที่ 61,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ